Hip Health ตอนปาร์ตี้สนุกได้ไร้แอลกอฮอล์
สวัสดีค่ะมาพบกับรายการ Hip Health รายการที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของการดูแลสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน การออกกำลังกาย และไลฟ์สไตล์สุด hip ของพวกเราคนรุ่นใหม่ โดยวันนี้นะคะเนเน่สาวสุด hip สาย healthy ก็มาทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ และตอนนี้นะคะเนกับเพื่อนๆก็กำลังจัดปาร์ตี้เล็กๆ เพื่อที่จะฉลองวันเกิดกันอยู่ค่ะ เพื่อนเนก็มาช่วยจัดเตรียมสถานที่ด้วยนะคะ บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเครื่องดื่มของกินจัดเต็มแน่นอนค่ะ ตกแต่งเสร็จแล้วสำหรับสถานที่ปาร์ตี้ของเรา
แล้วของกินล่ะมีอะไรบ้าง
นี่ไง ฉันเตรียมไว้เพียบเลยไม่ต้องห่วง มีทั้งน้ำผลไม้แล้วก็ของกินเล่นอื่นๆอีกเพียบเลยนะ
อืม
เธอยังต้องการอะไรอีกล่ะ
เดี๋ยวนะฉันว่ายังขาดของสำคัญอีกนะแบบว่าที่ปาร์ตี้เขาต้องมีกันอะอย่างพวกเหล้าไวน์เบียร์อะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะทำให้ปาร์ตี้ของเราสนุกมากขึ้น
ฮะ จะดีเหรอ มันไม่ใช่ของดีเลยนะ มันทำลายสุขภาพเรามากกว่า เราเนี่ยไม่เคยดื่มของอะไรพวกนั้นเลย และอีกอย่างนะเราก็เตรียมของกินไว้เพียบอยู่แล้ว เราสนุกกันได้โดยไม่จำเป็นต้องดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะ บางคนก็บอกว่าดื่มเหล้าเนี่ยเพื่อคลายความเครียด แต่บอกเลยว่าถ้าดื่มเนี่ยนะ เครียดหนักกว่าเดิมอีก เพราะว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพ และยังทำให้เป็นโรคมะเร็งตับได้ด้วยนะ
ก็แค่อยากลองดื่มดูบ้างว่ามันเป็นยังไง
ไม่ดีหรอกอย่าไปลองเลยเดี๋ยวนี้มันมีของกินให้เลือกกินที่มีประโยชน์เยอะแยะ ดื่มเหล้าเนี่ยช่วงแรกๆก็ทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าสดชื่น แต่ถ้าดื่มมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ขาดสติทำงานบกพร่อง ถ้าขับรถตอนเมาก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะ
แหมก็แค่อยากลองดื่มดูเฉยๆรู้แล้วน่ะเมาไม่ขับใช่ไหม
ใช่เลยแต่ฉันว่าเนี่ยไม่ต้องลองดีกว่านะ เพราะยังไงงานปาร์ตี้ของเราเนี่ยก็ต้องสนุกแน่นอน ก็มีเพื่อนที่รู้ใจเนี่ยยังไงก็สนุกสุดแล้ว ท้ายนี้เนี่ยก็ฝากไว้สำหรับเคล็ดลับ Hip Health การไม่ยุ่งเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะไม่เสี่ยงต่อการทำให้เกิดปัญหาต่างๆ และไม่ก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพร่างกาย เช่นโรคตับแข็ง โรคมะเร็งตับ และอุบัติเหตุ และจะไม่ก่อให้เกิดผลกระทบความเสียหายต่อผู้ที่ไม่ดื่ม ทั้งการทะเลาะวิวาท การใช้ความรุนแรง และอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะ